เอาละครับ <coughs> สวัสดีครับผม <laughs> เหมือนเดิมอีกแล้วครับผม ก็ เจอกันอีกแล้วครับกับนายแทน เจอกันช่วงเช้าบ้าง ช่วงหลังเลิกงานบ้างนะครับ แล้วก็ นายแทนก็คือ จะมาชวนทำอาหารกินนะครับ <laughs> วันนี้เมนูที่อยากจะทำกินติดแก๊สก่อน วันนี้เมนูที่อยากจะทำกินนะครับก็ต้องยอมรับว่า มื้อเย็นวันนี้เรา <coughs> ตั้งใจว่าเราจะกิน ทำข้าวต้มกุ้ยกินกันนะครับ แล้วทีเนี้ย เราก็มี ของหลายสิ่งแล้วที่เราเตรียมไว้ อย่างเช่นปลาเรามีปลาเกลือแล้วนะครับปลาเกลือ ก็คือปลาเค็มนั่นแหละครับ ปลาเค็มแดดเดียวหรือว่า ทาง จังหวัดกำแพงเพชรบ้านผม เขาเรียก ปลาเค็ม <coughs> ปลาแดดเดียวว่าปลาเกลือ <laughs> วันนี้เมนูที่อยากจะทำกินก็คือจะเป็น หัวไชโป๊ผัดไข่ซึ่งกินกับข้าวต้มมันนะครับ เริ่มเลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นก็โรยกระเทียมก่อนเลย กระเทียม ของผม วันนี้น้ำมันที่ใช้ก็คือเป็นน้ำมัน ถั่วเหลืองตากุ๊กนะฮะ แล้วก็เจียว กระเทียมให้เหลืองหอมก่อนนะครับ วันนี้เป็นเมนูง่ายๆครับ ง่ายๆเลย เพราะว่าบางทีเราก็ต้องการ ความง่ายกับชีวิต กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ <laughs> ไม่ยุ่งยากมาก นี่ก็ตามด้วยหัวไชโป๊นะครับ ที่เรา ล้างแล้ว และเครื่องปรุงก็ไม่ยากครับตัวนี้ เครื่องปรุงค่อนข้างง่ายมากเลยครับ ทีนี้ก็ปล่อยให้เขา สุกน้ำมันก่อน นะครับ ไม่ต้องรีบทำอะไรเขา <laughs> หลังจากที่ได้กินเส้นมาหลายวันแล้วก็ วันนี้ก็จะเริ่ม เปลี่ยนมาเป็นมื้อเย็นก็ จะเบาๆในการกินข้าวต้มกุ้ยนะครับ ข้าวต้มกุ้ยก็ทำ ง่ายๆครับ เป็น ข้าวหอมมะลิ ข้าวสารนะครับ แล้วก็ ใส่น้ำเยอะหน่อย แล้วก็ หุงไปให้เขาสุก นิ่ม ผมจะผสมข้าวเหนียวนิดนึงนะนิดเดียวเองเพื่อให้เขามียาง ก็ข้าวต้มก็ไว้กินช่วงที่อากาศเย็นๆก็ได้ครับ กินกับ ของเครื่องเคียงง่ายๆครับ กินกับปลาเกลือ <laughs> กินกับผัดผัก นะครับไม่ยากเลย ข้าวต้มกุ้ยนี่ต่างกับข้าวต้มทรงเครื่องนะฮะ ข้าวต้มกุ้ยก็คือ เหมือนกับต้มข้าวอย่างเดียวอ่ะ ใส่ข้าวเหนียวลงไปนิดนึงมีใบเตย สะอาดสะอาดก็หย่อนลงไปด้วยก็ หอมละ ทีนี้ก็จะผัด <coughs> หัวไชโป๊นะครับให้เขาสุกน้ำมันได้ที่ก่อน ถ้าเป็นผมผมก็จะคั่วเข้าให้ได้ ให้มีความเกรียมนิดๆนะครับ จะได้เพิ่มความหอม หัวไชโป๊ผัดไข่ <laughs> เมนูที่แสนจะง่ายดาย แต่ว่าทำกินทีไรก็ อร่อยทุกครั้ง เนี่ยครับเราแค่น้ำมันกับ กระเทียมแล้วก็เอาลงหัวไชโป๊ไปผัดก่อน ให้เขาได้ที่ก่อนให้เขามีกลิ่นที่หอม นะครับ แล้วค่อยเติมไข่ที่หลัง เอาละ พอผัดจนได้ที่แล้วครับสุกน้ำมันหมดแล้วนะครับผม ก็จะตามด้วยไข่ไก่ นี่เลยใส่ไปเลยฮะ งานนี้ใส่ไข่ไก่2ฟองนะครับ ทำง่ายๆฮะไม่ต้อง ขั้นตอนไม่ต้องเยอะ นะครับ เกลี่ยไข่ให้เขา เคลือบอยู่กับ ไชโป๊บ้าง นะครับผม นี่ ทีนี้ก็แช่ไข่ให้เขาสุกกันนะครับ จริงๆเหมือนจะคั่วก็ได้นะฮะ ไม่ผิดเลยครับ ถ้าคั่วเขาไข่ก็จะร่วนดี เป็นแผ่นนิดๆหน่อยๆ แต่สุดท้ายผมก็จะยีเขาเหมือนเดิมแหละครับ ผมอยากได้ไข่ร่วนๆ เอ้ย หัวไชโป๊ร่วนๆ ทีนี้ขึ้น ถึงขั้นตอนการปรุงรสแล้วนะครับ ก็เริ่มต้นด้วย น้ำตาลทรายนะครับ นิดนึงนะฮะ หวานหน่อยได้ครับเมนูนี้เพราะว่าหัวไชโป๊มีความเค็มอยู่แล้ว แล้วก็เติมความหอมด้วย แม็กกี้ สองสิ่งเท่านั้น เอาละนะครับ คั่วเลย หอมเกิน เอาละครับ ทีนี้พอผัดจน ซอสปรุงรสเข้าที่แล้วนะครับ ปิดไฟ เรียบร้อย เห็นไหมฮะ มันจะมีความ ถ้าเกิดว่า ใส่ซอสปรุงรสไปทีหลัง มันจะมี กระทะที่ร้อนๆนะครับ มันจะทำให้มีความไหม้เกรียมนิดหน่อย <laughs> มันหอมตรงนี้ แต่ไม่ได้ทำให้ไหม้จนขมนะ <laughs> เอาละครับ เรียบร้อยปิดแก๊สแล้วเรียบร้อย ทีนี้ก็ชิม ใช้มือนะฮะ ความหวานความเค็มในตัว ไชโป๊ ความหอมที่ผัดน้ำมัน สุกกำลังดี ตักบน ข้าวต้มอุ่นๆร้อนๆ ฟินน่ะ เอาละครับผม วันนี้เมนูง่ายๆนะครับ ไม่ต้องเรื่องเยอะ คนเราบางทีก็ต้องการความง่ายสำหรับชีวิตใช่ไหมครับ ก็วันนี้ผมต้องกินง่ายจริงๆ <laughs> มีปลาเกลืออยู่แล้วด้วย <laughs> มีผัดผักอยู่หน่อยนึง งั้นวันนี้เย็นนี้ เราจะกินข้าวต้มกันนะครับ งั้นเอาเป็นว่าขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าหากว่า คลิปนายแทนพอจะมีประโยชน์ ก็กดแชร์กดติดตามกันได้ตามอำเภอใจเลยนะครับผม <laughs> สวัสดีนะครับ